ฐานการเรียนรู้โคมล้านนา ณ วัดดอนจั่น ตำบลท่าศาลา อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ประวัติความเป็นมาโคมล้านนา รากฐานมาจากความเชื่อทางศาสนา โคมล้านนามีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา โดยเชื่อกันว่าเป็นการถวายแสงสว่างแด่พระพุทธเจ้า เปรียบเหมือนการบูชาด้วยแสง เช่นเดียวกับการจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย ในพระพุทธศาสนา แสงจากโคมยังเปรียบเสมือนปัญญา ที่ขจัดความมืดมนของชีวิต เกี่ยวข้องกับประเพณีล้านนา ชาวล้านนาในอดีตนิยมประดับโคมล้านนา ในงานประเพณี เช่น ประเพณียี่เป็ง ซึ่งเป็นช่วงที่มีการประดับโคมไฟทั่วเมือง โดยเฉพาะบริเวณวัดวาอาราม และบ้านเรือน เพื่อความเป็นสิริมงคล และสร้างบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลอง การใช้โคมในพิธีกรรม ในอดีต โคมล้านนาถูกใช้ในพิธีกรรมต่างๆ เช่น การบูชา พระธาตุ พิธีสืบชะตา และประเพณีบวชพระ โดยใช้แขวนไว้เป็นของประดับบ้านหรือชุมชน โคมล้านนา สะท้อนถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นของช่างฝีมือล้านนา ซึ่งใช้วัสดุธรรมชาติ เช่น ไม้ไผ่ กระดาษสา หรือผ้า ในการประดิษฐ์อย่างวิจิตรงดงาม ลวดลายที่ตกแต่งมักแสดงถึงเอกลักษณ์ของล้านนา เช่น ลายดอกไม้ ลายเทพนม หรือลายสัตว์ในตำนาน ประโยชน์ของโคมล้านนา เป็นโคมที่ให้แสงสว่างในเวลากลางคืน เป็นพุทธบูชา ในเทศกาลยี่เป็ง หรือวันลอยกระทง สืบสานและอนุรักษ์ประเพณีท้องถิ่นภาคเหนือ เป็นสิริมงคลแก่เจ้าของบ้าน ตามความเชื่อของชาวล้านนา และใช้ตกแต่งและประดับประดาบ้านเรือน เป็นงานหัตถกรรมล้านนาแขนงหนึ่งที่สร้างสรรค์ขึ้น นับเป็นมรดกทางภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของล้านนา ที่ควรอนุรักษ์และสืบสาน ฐานการเรียนรู้เรื่องโคมล้านนา โดยการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในกระบวนการเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้โคมล้านนา ช่วยเสริมสร้างทักษะ และพัฒนาไปสู่อาชีพได้ สถานศึกษาจึงได้จัดเป็นฐานการเรียนรู้โคมล้านนาขึ้น ครูศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลท่าศาลา ได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับประยุกต์ใช้กับการทำงาน ในตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ โดยการบูรณาการจัดการเรียนรู้ งานการศึกษาต่อเนื่อง หลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง กลุ่มสนใจ และชั้นเรียนวิชาชีพ ในชุมชนเกี่ยวกับหลักสูตรระยะสั้น จึงมีการออกแบบกิจกรรมให้มีความสอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนในตำบลท่าศาลา ให้แก่ประชาชนผู้สนใจ เพื่อให้เกิดรายได้ให้แก่ตนเอง และชุมชน ลดรายจ่ายให้แก่ครอบครัว อีกทั้งผู้เรียนยังสามารถนำความรู้เรื่องดังกล่าว ไปขยายผลให้กับคนในชุมชนได้ทราบ ถอดองค์ความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา 2 เงื่อนไข 3 หลักการ สมดุลพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลง 4 มิติ 3 ศาสตร์แห่งการพัฒนา และ 4 พระบรมราโชบาย
ให้แสงสว่างนั่นเองนะครับผมซึ่งคนโบราณให้ความสำคัญในเรื่องนี้มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนั่นเองนะครับผม
และนำผลิตภัณฑ์มาขายให้กับคนในชุมชน สามารถสร้างรายได้ของชุมชนต่อไปได้